อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาเจอกับ Admin Cha อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะชาจะมีเรื่องชี้แจงนิดนึงนะคะ จากที่เมื่อกี้นะคะ ได้เริ่มมีการประกาศแล้วนะคะ ว่ากลุ่มของเราจะมีการเปิดรับสมัคร สมาชิกกลุ่มนะคะ ที่เป็นแบบขายนะคะ จะเปิดรับสมัครนะคะ วันที่ 10 มกราคม 2564 นี้นะคะ ซึ่งอยากให้ทุกคนใจเย็นๆกันก่อนนะคะ ก็คือเพราะว่าตอนนี้ชาทำอยู่ในกลุ่มของนราธิวาส Marketplace ก่อน กลุ่มนราธิวาส Marketplace อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นกลุ่มที่ไม่ขายอาหารนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ขายอาหารสามารถไปขายของฝั่งโน้นได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ชากำลังเปิดรับสมัครอยู่ และจะเปิดรับสมัครแค่ถึงวันที่ 5 มกราคมนี้นะคะ และชาก็จะปิดรับสมัครนะคะ จะทำเป็น step step เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป เพราะไม่งั้นมันจะยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนกลุ่มของอร่อยนี่นะคะ อยากให้ทุกคนใจเย็นนิดนึง แล้วก็ประกาศแล้วนะคะ เป็นวันที่ 10 มกราคมนี้นะคะ รายละเอียดนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ชาจะได้บอกตรงนี้เคลียร์กันเลยนะคะ จะได้ไม่ต้อง inbox ซึ่งวันนี้ inbox เยอะมากนะคะ นั่นก็คือ 1 นะคะ ก็คือเตรียมเงินนะคะ 300 บาทค่ะ แล้วจะต้องโอนบัญชีไหนชาจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะไม่ใช่บัญชีเดิมนะคะ จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นบัญชีไหนนะคะ จะแจ้งภายในวันที่ 10 นี้นะคะ ให้ดูที่ชาปักหมุดและประกาศเอาไว้นะคะ ชาและแอดมินอีกสองท่านนะคะ กลุ่มนี้นะคะ จะรับแค่จำนวน 200 ท่านเท่านั้นนะคะ ซึ่งจากเดิมมีอยู่ 300 ท่าน จะรับเพิ่มอีก 200 ท่านนะคะ แล้วก็จะขอปิดนะคะ แล้วก็จะเปิดใหม่อีกเมื่อไหร่นั้น ขออนุญาตดูกันอีกครั้งหนึ่ง คือ 200 ท่านก่อนนะคะ และ 200 ท่านนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนั้นก็คือเงิน 300 บาทในการสมัครนะคะ ซึ่ง สมัครแค่ครั้งเดียว 300 บาทครั้งเดียว แอดมินจะไม่มีการไปทักใครคนใดคนหนึ่ง ก่อน คือหมายถึงว่าไปทักบอกว่า เออ จะสมัครไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะคะ อันนี้ไม่มีนะคะ จะต้องมาทักหาชานะคะ ว่าจะสมัคร คือทักทางเฟซของชาได้โดยตรงนะคะ วันที่ 10 นะคะ แล้วก็คือสิ่งต้องเตรียมคือเงิน 300 บาท แจ้งสลิปนะคะ ตามบัญชีที่ชาจะแปะเอาไว้ แจ้งสลิป ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ไม่ต้องแจ้งหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งกลุ่มเราไม่เคยขอหมายเลขบัตรประชาชนจากใครนะคะ คือมันเป็นเรื่องที่ส่วนตัวจนเกินไปนะคะ เราขอแค่ที่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์เพื่อง่ายต่อการติดต่อนะคะ เผื่อว่าเกิดในกรณีที่แบบว่ามีปัญหาอะไรกันในกลุ่ม เราสามารถโทรไปหาท่านได้ แล้วก็ได้คุยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดปัญหาอะไรขึ้น เนื่องจากบางทีเราโทรผ่านเฟซเนี่ย อาจจะรับบ้างไม่รับบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ เอาไว้เพื่อที่ว่าเวลาเกิดกรณีมีปัญหาอะไร แต่ไม่ขอรับบัตรประชาชน ไม่ต้องถ่ายสำเนาใดๆทั้งสิ้นส่งมาให้ชานะคะ ทำความเข้าใจกันตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเข้านะคะ ตอนนี้นะคะ เตรียมไปอ่านกฎกติกามารยาทกันได้เลยนะคะ ว่ากลุ่มเรามีกฎอะไรยังไงนะคะ จะต้องทำอะไรบ้างนะคะ เขาอยู่กันยังไง เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคุยกันอีกทีนะคะ เพราะว่า บ้านนี้มีกฎนะคะ ยังไงก็อยากจะชี้แจงตรงนี้เนาะ ให้เขาไปอ่านกันนิดนึงว่าต้องทำอะไรยังไง ต้องขายอะไร กลุ่มของอร่อยเป็นกลุ่มขายอาหารค่ะ กลุ่มขายอาหารได้ทั้งคนไทยพุทธและคนมุสลิมนะคะ เราไม่มีการกีดกันทางศาสนาใดๆนะคะ ขายของซ้ำได้ ซึ่งคำถามนี้ถามบ่อยว่าขายของซ้ำได้ไหม ได้ค่ะ ขายของซ้ำกันได้นะคะ และหนึ่งรหัสนะคะ สามารถที่จะใช้กับคนในสมาชิกในครอบครัวนะคะ ได้อีกหนึ่งคนนะคะ สามารถช่วยกัน แต่สามารถช่วยกันโพสต์ได้นะคะ แต่จะต้องแจ้งมาทางแอดมินก่อนว่าจะมีใครใช้ร่วมด้วยนะคะ ซึ่งเราอนุญาตนะ เพราะบางคนอาจจะเป็นแบบสามีภรรยาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อนุญาต บางคนอยากดึงเพจเข้ามาดึงได้ค่ะนะคะ คือเราอนุโลมให้เนาะ ถือว่าได้ช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกอีกทีนะคะสำหรับกลุ่มนารามาร์เก็ตเพลสเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ขายอาหารนะคะ และสำหรับใครที่แชร์อะไรกันเข้ามาต่างๆนะคะ ขอความกรุณางดแชร์ได้แล้วนะคะ ซึ่งเราปัดปฏิเสธกันทุกวันและมาเป็นร้อยๆข้อความทุกวันนะคะ ขอความร่วมมือกันด้วยเนาะแล้วก็ตามนี้ค่ะ ชาคิดว่าชาพูดเคลียร์แล้วนะโอเคค่ะ รอวันที่ 10 นะคะ วันที่ 10 ชาจะปักหมุดว่าเป็นบัญชีไหนอะไรยังไงนะคะ ที่ต้องออกมาพูดเพราะว่าหลายคนแบบถามแล้วไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบมาพูดออกมาพูดดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายขึ้นเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ